ลินสวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
หัวเน่งเน่งอลินหัวเน่งเน่ง
ลินทำอะไรคะ ทำอะไรลูก
จะรีแบบไม่เหมือนใจ เออจะรีแบบ ไม่เหมือน บ้านไอติม บ้านไอติม บ้านไอติม
อันนี้บ้านให้ใครอยู่ นะ
สร้างบ้านให้ใคร
บ้าน สร้างบ้านให้แม่เอกับอาลิง
กับใคร
กับพี่อาลิงกับพ่ออู แค่นี้ กับตากับยายกับพี่มุกกับพี่กิ๊ให้ทุกคนอยู่
อืม
ไม่ให้อยู่ แม่มีมีบ้านหลังใหญ่แล้วนะ ไอ้อันนี้มีสอนบ้าน ต้องว่าอีกหน้าหนึ่งหน้ามีสอง แม่มีมีหนึ่ง
ไอรินดูทรงผมอลินค่ะ
อันนี้
สวยไหมคะ
แย่
สวัสดีค่ะก่อน
อันนี้บ้านแม่มินนะ
พิงกี้พิงกี้วาดค่ะค่ะ
แม่มินอันนี้บ้านแม่มิน
ค่ะค่ะพิงกี้วาด
อันนี้จะว่าบ้านลิง
ป๊าป๊ามาม้าแล้วก็พิงกี้แล้วก็น้องแล้วก็วาดบ้าน